อย่างว่าเนาะอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเม็ดโทนโทนหม่นโทนเทาอย่างเงี้ยอยากให้เขาชัดเจนมันก็จะต้องมีพื้นที่ให้เขาอยู่แบบเยอะ
จริงค่ะโอ้
ๆเหมือนที่คนโน้นเขาอธิบายว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบกระดาษสีเข้มๆอยู่แล้วเอาสีหม่นสีเบาๆไปใส่มันก็แทบจะไม่เห็นเลยอย่างนั้นละค่ะ
อืม ใช่ใช่มันก็กลืนไปหมด
ถูกต้องแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกระดาษที่แบบมีความสว่างมากเหมือนสีเหลืองอ่อนๆอย่างเงี้ยแล้วเอาสีเทาสีอะไรแบบไปใส่มันก็จะชัดมากกว่าถูกไหมคะอ่าแบบนั้นเลย
อืมใช่ค่ะใช่ เรื่องจริงเลยค่ะ
ค่ะต้องเอาเรื่องจริงมาคุยกันค่ะ <laughs> ไม่ไม่ให้มโนค่ะบ้านนี้
มโนไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราต้องเอาความจริง
มาคุยกัน จะบอกลูกค้าเลยอ่ะหม่นก็คือหม่นเนาะไม่ใช่เทา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
อืมใช่ใช่ใช่
ถ้าเทาคือยังไงก็ต้องฟอกนะคะอ่ะก็คือ
อ่า
มันมันจริงๆแบบนั้นน่ะ
มันต้องยอมรับนะคะ
ใช่ไหมแม่ไม่ใช่ว่าแบบว่า
ใช่ค่ะ
เราเราจะทำฉีกทฤษฎีเลยมันเป็นไปไม่ได้
โอ้นั่นน่ะสิ
<laughs> มันเสกไม่ได้เนาะ <laughs> มันเสกไม่ได้อ่ะถ้าเสกได้ก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ถูกค่ะ เออถูกค่ะ <laughs> พูดอีกก็ถูกอีกค่ะ